สวัสดีครับวันนี้พบกับเกม Bleach กันอีกครั้งนะครับกับผม Mr.K วันนี้เอาไปเลยครับ2คลิปครับคลิปวันพีซด้วยคลิปเกม Bleach ด้วยเพราะพอดีข่าวมันมีมาติดๆกันเลยโอเคเราพูดถึงเกม Bleach ครับเกม Bleach ตอนนี้มีข่าวกาชาใหม่แล้วก็กาชาที่เป็นตัวละครใหม่ด้วยโอเคเราเริ่มจากกาชาใหม่ที่มาวันนี้ตอนนี้เลยนะครับกาชาของเจ้า3ตัวนี้เลยพ่อของอูริวครับแล้วก็ ฮิเมะจังครับแล้วก็ตัวอูริวนั่นเอง ซึ่ง3ตัวนี้เป็นสายสีม่วงนะคือเป็นกาชาสายสีม่วงนั่นเองกาชานี้เปิด10รอบก็จะได้รับโฮเคียวคุครับขึ้น6ดาวฟรี1อัน ซึ่ง3ตัวก็มาวันนี้ครับถึงวันที่16นะกาชานี้ตัวแรกเลยครับฮิเมะจังร่างใหม่ล่าสุดตัวนี้เลยบอกเลยว่าโคตรจะเก่งเลย PVP เนี่ยผมเลยบอกว่าเก่งมากๆสร้างเกราะได้ฮิวได้เก่งสุดๆเลยครับพลังโจมตีธรรมดาครับอยู่ที่760 skill killer ครับโจมตีกัปตันหรือหัวหน้าหน่วยแรงขึ้น skill ติดตัวครับอันนี้ของดีมากครับลด damage ที่ได้รับครับ 20% ตัวนี้ถึกมากๆสร้างเกราะก็ได้แถมฮิวได้อีกด้วย ต่อไปครับอุริวร่างใหม่ครับเป็นร่างใหม่ล่าสุดเลยนะพลังโจมตี skill ครับอยู่ที่770 skill killer ครับโจมตีอลันคาแรงขึ้น skill ติดตัวครับ ลดเวลา cooldown ของ skill ลง 12% ไอ้เจ้านี่ชาร์จ skill ที่3แล้วนะครับยิ่งชาร์จเต็มยิ่งวงกว้างขึ้นและแถมรุนแรงขึ้นด้วย ต่อไปครับพ่อของอูริวตัวนี้เป็นสายตีธรรมดานะพลังโจมตีธรรมดาอยู่ที่754ครับ skill killer ครับโจมตียมทูตแรงขึ้นครับ skill ติดตัว ลด damage ครับที่ได้รับ 20% ไอ้เจ้าเนี่ย มีคนนิยมเอาไปลงในโหมด PVP เยอะอยู่เหมือนกันนะครับเพราะความถึกของมันที่ไม่เหมาะกับรูปร่างหน้าตาเลยหน้าตาดูไม่ถึกเลยแต่ตัวมันเนี่ยโคตรจะถึกเลยแถมโจมตีก็ค่อนข้างแรงนะโจมตีธรรมดา กาชานี้ก็ประมาณนี้แหละครับถ้าให้ผมวัดค่านะว่าใครเก่งสุดเก่ง2เก่ง3ผมให้ฮิเมียจังเก่งที่1เลยและส่วนพ่อของอูริวผมให้ที่2ส่วนตัวอูริวเนี่ยให้ที่3แต่ถ้าวัดกันในการลงด่านว่าลงด่านพวกบอสต่างๆใครเหมาะสมที่สุดอูริวเลยครับลงด่านบอสเหมาะสมที่สุดเพราะไอ้เจ้า2ตัวฮิเมียจังกับพ่อของอูริวเนี่ยเก่งในโหมด PVP ครับโอเคเรามาดูกาชาตัวละครใหม่กันเลย ซึ่งก็คือ3ตัวนี้เลยครับซึ่งผมบอกเลยว่าเห็นครั้งแรกไม่ได้มีความตื่นเต้นเลย <laughs> เพราะปีใหม่บันดันมีอิจิโกะร่างใหม่ออกมาพอกาชาต่อจากอิจิโกะคือเจ้า3ตัวนี้เทสลาเนลลี่แล้วก็ลูบี้ครับ3อารันคาตกยุคทั้ง3ตัวเนี่ยคือมัน ไม่ได้ดูน่าตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจเหมือนตอนเปิดตัวอิจิโกะร่างใหม่เลยนะก็ มันมีจะบอกข่าวเกี่ยวกับพวกค่า status กับค่าพลังมาวันที่ 16 นะครับ ก็รอชมกันได้ เดี๋ยวผมจะมารีวิวกันอีกทีเหมือนกาชาที่ผมเคยรีวิวกันมาแล้ว ซึ่งถ้าให้ผมดูจากรูปร่างลักษณะนะ เริ่มจากเนลลี่ก่อนเลย เนลลี่ในเกมนี้มีทั้งหมด 2 ร่างเท่านั้นนะครับ ซึ่งร่างก็ตอนที่เปิดเกมมาเลยใหม่ๆเลยร่างแรกกับร่างที่ 2 ที่เป็นใส่ชุดยูกะตะ ซึ่งนี่คือร่างที่ 3 ของเนลลี่นะ ซึ่งเป็นร่างที่ ปลดปล่อยพลังของดาบ หรือพลังแท้จริงของอารันคาหรือฮอนโลออกมาด้วย ก็ค่อนข้างจะเท่นะ และก็ส่วนเทสลาเนี่ยไม่เคยมี 5 ดาวนะครับไอ้เจ้านี่คือเทสลา5ดาวตัวแรกเลย ซึ่งผมคาดเดาว่ามันจะมี 2 ร่างครับ ซึ่งแปลว่าพอกดใช้ท่าไปตายครับ มันจะแปลงร่างเป็นขั้นที่ 2 หรือขั้นที่สามารถแปลงร่างเป็นการปลดปล่อยดาวตัวเอง เป็นหมูป่ายักษ์นั่นแหละ ผมคาดเดาว่าอย่างนั้นเลยนะ ส่วนเนลเนี่ยผมว่าโจมตีระยะไกลนะ ส่วนเทสลาเนี่ยโจมตีระยะใกล้ ส่วนรูบี้เนี่ยก็มีร่างสูงสุดคือ 4 ดาวครับ อันนี้คือรูบี้5ดาวตัวแรกเลย รูบี้นี่ก็เป็นร่างปลดปล่อยดาบนะ ที่มี 6 แขนหรือ 8 แขนอะไรสักอย่างที่หนวดเยอะๆนะซึ่งตัวนี้ผมบอกเลยในการ์ตูนเนี่ยผมโคตรจะเกลียดมันเลย <laughs> ผมโคตรจะเกลียดขี้หน้ามันเลย แต่ก็ถ้าได้มาผมก็ยังเกลียดอยู่ดีแหละ <laughs> ซึ่งผมคาดเดาว่าการโจมตีของมันค่อนข้างจะวงกว้างนะ ด้วยที่ว่ามันมีแขนขาเยอะนั่นเอง การโจมตีของไอ้เจ้ารูบี้ผมคาดเดาเลยว่ามันโจมตีวงกว้างมากๆ และโจมตีระยะใกล้ อาจจะเป็นระยะใกล้ที่ skill พอจบ combo แล้วจะแบบระเบิดพลังวงกว้าง ผมว่าไอรูบี้เนี่ยโจมตีวงกว้างสุด ส่วนไอเนลลี่เนี่ยโจมตีระยะไกลครับ ส่วนเทสลาเนี่ยโจมตีระยะใกล้จากที่ผมคาดเดานะ เรามาดูกันอีกทีวันที่ 16 ครับว่ามันจะเป็นเหมือนที่ผมคาดเดากันหรือเปล่า โอเคครับ คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ลิงก์โหลดกันอยู่ใต้คลิปนะ สวัสดีครับ